สวัสดีครับอยู่ผมช่อง Visa Birdy ThreeInOne ครับ วันนี้จะมารีวิวแผ่นหนัง DVD ภาพยนตร์ The Day After Tomorrow วิกฤตวันสิ้นโลก แล้วก็ 50 First Date 50 Date ที่เธอไม่เคยจำนะครับสองเรื่องนี้เป็นออกฉายปี 2004 หรือปี 2547 ครับ มาดูเรื่องนี้ก่อนนะครับ อันนี้คือ The Day After Tomorrow หนังเรื่องนี้เป็นกับภัยธรรมชาติครับ อันนี้แนะนำให้สนุกครับ ที่ไปมีภัยพิบัติที่เมืองนิวยอร์กนี่แหละครับ ที่เมืองนิวยอร์กที่เป็นแช่มีอุณหภูมิกี่องศาจำไม่ได้แล้วกี่องศาแล้วครับ ให้แนะนำไปดูครับ มาดูข้างในครับ ดูตรงนี้กัน From the director of the Independence Day ครับ ก็คือ ID4 ภาคแรกนะครับผู้กำกับเดียวกันนะครับ มีสติกเกอร์ของ Catalyst ครับ ขออภัยด้วยครับ มี Catalyst นะครับ DVD วิดีโอ ส่วนปกจะมี The Day After Tomorrow และมีโลโก้ 20th Century Fox นะครับ Home Entertainment มีเลขรหัส และมีโลโก้ DTS ด้วยนะครับ มีรหัสอีกนะครับ DVD วิดีโอ ข้างหลังก็มีซีนต่างๆนะครับ อันนี้ฉากนี้แหละที่เป็นมีคลื่นอะไรเนี่ยแหละครับ ที่เป็นจอน้ำแข็งอะไรเนี่ยแหละครับ อันนี้มีฉากพายุเข้าอะไรเนี่ยนะครับ มีพายุเข้านะครับ ใครยังไม่ดูก็หามาดูได้นะครับ อันนี้แนะนำครับสนุกสนุก อันนี้เรื่องย่อนะครับก่อนชมนะครับ สติกเกอร์เป็นของเรทน13บวกนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้เหมาะสมผู้มีอายุ 3 ปีขึ้นไปนะครับ ระบบเสียงให้มามีอังกฤษ DTS 5.1 DTS 5.1 Dolby Digital ไทย Dolby Digital 5.1 ขออภัยด้วยครับ ปี 2004 ความยาว 123 นาที หรือว่า 2 ชั่วโมง 3 นาทีนะครับ ซับไตเติลก็มีอังกฤษไทย Chinese Korea แมนดาริน บราซิล อันนี้ภาษาอะไรสักอย่าง อันนี้คำเตือนของ Dolby Digital แล้วก็มีห้าม Copy นะครับ และมีเครดิตใครทำภาพยนตร์นะครับ มีโลโก้ Dolby Digital นะครับ 20th Century Fox นะครับ มี Copyright Stamp นะครับ ระบบภาพเป็น6ต่อ9 2ต่อ35ต่อ1นะครับ แบบขอบดำบนล่างนะครับ มีโลโก้ DTS โซน3ภาพ NT นะครับ มีบาร์โค้ดนะครับ โลโก้ DVD วิดีโอ เว็บไซต์ Fox www.foxhome.com นะครับ ใบอนุญาตจะเปลี่ยนเป็น ใบนี้อาจารย์จริงๆต้องเป็นกทนะ แต่ว่าได้มาใหม่พย.0พย.2594/5นายทะเบียนการอนุญาตหมึกสีน้ำเงินนะครับ The Day After Tomorrow วิกฤตมันสิ้นโลกนะครับบริษัทแคทอลิกอะไรประเทศไทยจำกัด และมีที่อยู่ของแคทอลิกแล้วก็มีคำเตือนด้วยนะครับ ผลิตธันวาคม 211 นะครับ ผลิตหนึ่งแผ่น ผลิตภัณฑ์ดิจิตอลวิดีโอดิสภาพยนตร์ วิธีใช้ยังไง แล้วก็มีราคา 299 นะครับ มาดูข้างในว่ามียังไงครับ นี่กำมัดเบิ้ลนะครับ โอ้สกินทั้งแผ่นและสกินในสวยนะครับ อันนี้ตัวรูปปั้นเลยของโคลัมเบียนะครับ ที่ถูกอุณหภูมิเย็นอะไรพวกนี้แหละครับ มีเลขรหัสแล้วก็มีโลโก้ 20th Century Fox แล้วก็ DVD VO โซน3นะครับ มี copyright stamp นะครับ มาดูสับดูข้างในครับโอ้สกรีนสวยนะครับภาพสวยมากครับในเมืองนิวยอร์กที่ถูกอุณหภูมิเป็นหิมะเนี่ยแหละครับ ที่มีภัยธรรมชาติอะไรเงี้ยแนะนำให้ดูครับ ดูสภาพแผ่นก่อนนะครับ แผ่นก็ไม่มีรอยครับ เมื่อวานได้มาเมื่อวานนะครับ ดูเมื่อคืนสนุกครับ มาดูเรื่องต่อไปครับ เรื่องต่อไป 50 First Date 50 Date จีบที่เธอไม่เคยจำนะครับ อันนี้หนังของอดัมเซเลอร์นะครับ เนี่ยครับอดัมเซเลอร์ครับ แต่ข้างบนมี Widescreen Special Edition ก็คือ 16:9 นะครับ มี Faster ของ Pacific นะครับ ถ้า VCD เป็นของ CVD นะครับ CVD International นะครับ ของ DVD จะเป็นของ Pacific นะครับ สังเกต ส่วนปกนี้จะประมาณนี้ครับ นี่ DVD VO นี่ Adam Sandler 50 First Date โลโก้ Columbia Picture นะครับ รหัสนะครับ ข้างหลังก็มีเรื่องย่อก่อนชมภาพยนตร์นะครับ มีบาร์โค้ดและชื่อไทยบอกด้วยนะครับ ชื่อภาพยนตร์ มีหน้าพิเศษ Special Feature ก็มี Director Commentary นะครับ ก็คือบทบรรยาย Deleted Scene คือฉากถูกตัดทิ้ง และมีไอ้ 50 First Making of 50 First Dates Music Video มี 3 อย่างนะครับ ก็คือมี MV นะครับ Commentary Content Gag Reel ก็คือเบื้องหลังหลุด ฉากหลุดอะไรเงี้ย มีประวัติแล้วก็มีตัวอย่างหนังอะไรพวกนี้ครับ เครดิตนะครับ ใครทำภาพยนตร์นี้บ้างแล้วมี Copyright Stamp นี่โลโก้ Columbia Picture อยู่ตรงนี้ครับ ระบบเสียงให้มามีอังกฤษไทย 5.1 Dolby Digital Subtitle อังกฤษ Chinese Korea ไทย ระบบภาพเป็น 9 2ต่อ 40ต่อ 1 นะครับ Anamorphic Widescreen Dolby Digital โซน 3 ความยาว 99 นาทีประมาณ 1 ชั่วโมง 34 38 นาที 38 39 นาทีนะครับ อันนี้ Color นะครับ เว็บไซต์ www.sonypicture.com อันนี้ห้าม copy นะครับ มี copy แต่ปังใบอนุญาตนะครับ มีโลโก้ Sony Picture ประมาณนี้ครับ ใบอนุญาตจะเขียนว่า 50 First Date Pacific Marketing and Entertainment Group จำกัด อนุญาตกรุงเทพหมึกสีดำกท.0689/47ลายมือชื่อปลอมสำเนาครับ ตัวแผ่นจะเป็นแบบนี้นะเป็น ไออีสิง มี 50 First Date นะครับ เห็นว่า Widescreen Special Edition อันนี้รูปไอ้นกเพนกวินตัวอะไร ชื่อว่าวิลลี่นะครับ แล้วก็มี สิงโตทะเลจำไม่ได้ ว่าคือพันธุ์ไหนลืมละ ชื่อว่าจังโก้นี่แหละ ชื่อว่าจังโก้ และมีความยาวเท่าไหร่ มีโลโก้ Columbia Picture Sony Picture DVD Video โซน 3 นะครับ มาดูข้างในนะครับ เดี๋ยวไปดูสภาพแผ่น มีสกรีนข้างใน อันนี้รูปริมทะเลสวยนะครับ เหมือนเขาโปรโมทอะไรเนี่ยแหละ อันนี้คือแนะนำหนังของ โซนี่ทั้งหมดครับ มีอะไรบ้างนะครับ รายละเอียดก็ตามนี้มี Corporate Stamp นะครับ อยู่ตรงนี้ครับ Sony Picture แล้วก็โซน 3 DVD Video นะครับ ดูสภาพแผ่นครับ แผ่นก็ยังใหม่อยู่อาจจะมี เนี่ยมีรอยตรงนี้นิดหน่อยครับ แต่ก็ดูได้ปกตินะครับ ก็จบการไปแล้วการรีวิวหนัง The Day After Tomorrow กับ 50 First Date นะครับ ของปี4 สองเรื่องนี้เป็นปี 47 นะครับ ซึ่งเป็นคลิปสุดท้ายของปี 2024 หรือ 2567 นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ขอบคุณมากที่รับชม สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะครับ สวัสดีครับ